นะเจ้าตอนนี้นะเจ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านธงชัยเลิศประสิทธิพันธ์นะเจ้าพร้อมกับท่านที่มาสุภาพันธ์เจ้าอยู่บนหลังช้างนะเจ้าเจือยืนแล้วก็จ้างเจือที่สองนะเจ้านำมาโดยท่านพลภูมินะเจ้าวิพัฒน์ภูมิประเทศนะเจ้าผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะเจ้าในฐานะท่านประธานพิธีนำมาพร้อมกับท่านชยดาวิพัฒน์ภูมิประเทศภรรยาเจ้า
ครับผมสำหรับจ้างเชือกที่สองเนี่ยนะครับน้องจ้างเนี่ยประจือพลายเอกมงคลครับอายุเปิดเนี่ยสามปีครับ
ครับ
ก็เป็นตัวผู้นะฮะแล้วก็เป็นจ้างดีงาเดียวอ้วนนิสัยเป็นใจดีขี้เล่นครับวางจือเดียครับ
ครับ เอา รอจะขวางจ้างมาละ ห้าสิบหกจ้างฟ้าสิบห้าจ้างดินมีน้องปีอยู่หน้าปลังโป๊เบอร์ท่านผู้ว่าเขากำโด โอ้ยมาไหวท่านผู้ว่า
จากจังหวัดแพร่ก็คือภรรยาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะเจ้าวันนี้พ่อเมืองแพร่
เขาไม่ใครฝันเกินก็มีไหลมั้ย พายแดงสยามพายแดงสยามเออ เออเขาสลับกันคงเป็นอย่างเขาก็ว่ากันไปพายแดงสยาม เออโอ้ย เราแต่ว่าเราแต่ว่าสวัสดีครับ และคุณพ่อ ทั้งสอง
มาพร้อมกับท่านวรรณสิริภูคำดีนะครับพิธีกรเจ็ดสี่ครับ
ครับ เออมาแล้วขอเสียงปรบมือท่านผอกันเนาะท่านผอกองการพุทธศาสนาศาสนสถานนะครับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมกับภรรยาของเพื่อนน้อยงามแต่ว่าวันนี้ งามตึงท่านผองามตึงคุณนายวันนี้นะ
เจ้าและบ่าวบนหลังจ้างเพื่อนนี้นะเจ้านางมาบนหลังจ้างนะเจ้าท่านสาธิตพันจะองค์เจ้าปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นางกูมากับท่านปาริชาติธีรันรัตน์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เจ้า
ครับ เอาละครับตอนนี้จ้างคีละพะเยาพอง
นะเจ้ามาเลยบ่ต้องบอกเป็น
เออตอนนี้
วันนี้พนักงานเก็บ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คนอยากไปเพาะเห็ด
เอาไปเผาเนี่ย
ครับบนนี้ได้กุปีวันนี้นะ
ตอนตามขบวนพ่อนะเจ้าจะเป็นขบวนของงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะเจ้าภายใต้การนำของท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เจ้า
ครับ
นี่จะเป็นขบวนจ้างตึงห้าเชือกด้วยกันนะครับ
เอาละเนอะเขียนมาสวยๆแล้วนะจ้างนะ ป้าทอ เดินกำลังเมาแป้งเช้าอ้าวไอ้ขอบคุณเป็นเป็นจ้างงานเดียว
เจ้าสำหรับเกิดปีหน้านี่เป็นจ้างงานเดียว
เออ นะครับที่ว่าเอกมงคลเนาะคนสลับกันนะครับพี่นะ
เจ้าเอกมงคลเนี่ยนะเจ้า
อ่า
จะเป็นจ้างอายุ
อ๋อ จ้าง เวลากัดมันเต้าก็จะว้าเขาเหมาไปแล้วกินบน ป้าทอดอ ครับมานะบอกไปพี่น้องครับนี่คือความสวยสดงดงามคือความ มุกทอง
เจ้านายกสมาคมพัฒนาสตรีจังหวัดแพร่นะเจ้า
ครับวันนี้ได้นำสติวันนี้พ่อแต่แม่ขึ้นมาบนด้วยกัน โอ้โหแข่งเกินก็หนังเสียงห่างจ้างนั่นแหละเดี๋ยวเลยหาเกินนี้มา แต่หลายหลายนะ
เจ้า ตอนนี้นะเจ้าหลังจากขบวนจ้างแล้วนะเจ้าพี่น้องจะเป็นขบวนฟ้อนปูจาพระธาตุช่อแฮ
ครับ ครับครับเดี๋ยวเราสักครั้งก็เป็นไงครับ
เจ้ายังแห่นะเจ้าซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ออกขบวนแห่ที่สวยงามนะเจ้า
ครับเดี๋ยวรอสักครั้งเคลียร์พื้นที่ก่อน ครับ
เจ้า
อาคนไหนที่คือสถานจ้างบ่จังบ่ตันเอามือหนานไปเลย เขาจะฝังเกินก็ยังไง
อ่านะเจ้าสำหรับปีนี้เนาะพอไปบุญบันไดสิงห์
ครับเต็มวัดเลยครับวันนี้
นะเจ้า พี่น้องนั่งพอกันไปกับพี่
เป็นการก็เป็นของรักษาของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นะครับ
นะเจ้าพร้อมด้วยวันนี้ก็มีท่านสมาชิกสภาจังหวัดท่านสจมาเป็นกำลังใจโดยนะเจ้าแล้วก็ขบวนอบจนำโดยโรงเรียนสังกัดอบจแปดนะเจ้าพัฒนาประชาอุปถัมภ์นะเจ้าแล้วก็ คืองานประเพณีไหว้พระเจ้าแห่เมืองแพร่แห่ตุงหลวงประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นก็จะติดตามด้วยขบวนกังสดานนะเจ้าและขบวนป้ายประเพณีแล้วก็จะเป็นขบวนนะเจ้าถือขันเจิญเจ้าพี่น้อง
ครับนี่ก็เป็นรูปแบบของขบวนลักนะครับท่านครับที่ได้หันอยู่ตอนนี้นะครับนำมาโดยเป็นกังสดาเนี่ยมีอยู่สองคู่ด้วยกันครับ
ทุกภาคส่วนวันนี้นะครับที่เข้าขบวนนั้นนะครับบ๊ายบาย
เจ้า ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนต้นคำนะเจ้า
ครับ
สจวสุมแสงสุพรรณส
ครับท่านสจมยุรี
จมัจจุรียาพิชัย
ยาพิชัย ท่านสจพันกมลนะครับ
เจ้า
ท่านสจแสงสว่างเสียคำพ่อครับ
เจ้าท่านสจสุขาวดีวังคำนะเจ้าและก็คณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งสำหรับความสวยงามค่ะ
ท่าน พดีวังคำนะเจ้า ครับอันนี้
อ่าพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าขบวนแห่เครื่องสักการะองค์พระธาตุช่อแฮนะเจ้า
ครับอันนี้ก็ได้เดินทางกันเข้ามาอันนี้ก็คือลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ วันนี้โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับพัฒนาประชาอุปถัมภ์และก็ดังทหารอากาศทหาร
เจ้า ทหารมพันสิบสอง
ทหาร มพันที่สองทหารอากาศแต่เขาหรอกนี่จะเป็นโต๊ะ โต๊ะเบอร์อะไรนอนนะครับ สูงปูสูงเนาะ
เจ้า เจ้าอันเชิญเครื่องสักการะนะเจ้า
เสลียง สักการะ อันแรกก็เป็นเสลียง นะครับเสลียงต้นดอกเสลียงปู พี่น้องครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์พี่น้องไม่ต้องนึกไหนครับพี่น้องแม่แฝดตาปล่อยมาไหนแต่ยากจะเนี่ยอันนี้คือเสียงสักการะปูชาพระเจ้าบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับ ในราชรถนั่นตอนนี้กำลังอัญเชิญ น้ำ นะครับพระราชทานเนาะ
เจ้าอ่าซึ่งนะเจ้าขบวนนะเจ้าก็จะมีอ่าในส่วนของขบวนอ่า ถาดนะเจ้าเป็นลำดับต่อไป
ครับ ทุกการก็พาห่มพระราชทำกันเด้อสาธุ ขบวนต่อไปครับ บุญกินบุญตานตามหอยคูบา
เจ้าสำหรับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะเจ้าท่านก็ได้มีนะเจ้าเนาะความสัมพันธ์ที่ท่านได้บุญ ต่อไปนะเจ้าก็จะเป็น ขบวนนะเจ้าแห่งอันหนึ่งเนาะนั่นก็คือ ตนบุญหลวงตนบุญโลกนะเจ้า
ใจขอบคุณพี่น้องปรบมือต้อนรับตลอด
เจ้า การแห่ตุงและก็ยังในขบวนนี้เนี่ยเจ้ายังมีขบวนรอบเวียนอัญเชิญพระพุทธรูปสัญลักษณ์ของพระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งล้วนแต่มีความหมายในแต่ละลำดับของขบวนเนี่ยเจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้าอันนี้เนี่ยเจ้าเราจะนั่น
Yes. ก็เป็นขบวนย่อลอยครูบาศรีวิชัยนะครับที่หันไปนี่ก็มี ธง และก็ นะครับ
เจ้าสำหรับเนี่ยเจ้าขบวนที่หันอยู่ในขณะนี้เนี่ยเจ้าเนาะก็จะ
เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับยะ ชาติพันธุ์ต่างๆเป็นที่เคารพน้อมนบและบูชาวันนี้ได้แต่งตัวเป็นชาติพันธุ์ต่างๆครับมีชาติพันธุ์ในท้องปี
นะครับก็ว่าจะเป็นไทยพวนนะครับเป็นพี่น้องกะเหรี่ยงครับไทยใหญ่ลวกไทยลื้อและก็ไทยพวนนะครับก็จะเห็นได้ว่าเครื่องแต่งกายของเปิ้นเนี่ยก็งดงามตามชาติพันธุ์ของเปิ้นเนาะ
ครับ ครับอันนี้ก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องจะได้หันชาติพันธุ์ครับจะได้ครับ
เจ้าก็ในจังหวัดแพร่ของเขานะเจ้าก็มีไอ้กลุ่มชาติพันธุ์นะเจ้าที่อาศัยอยู่แล้วแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ก็มีศิลปวัฒนธรรมที่งดงามและวันนี้ ไหว้สาพระธาตุช่อแฮเจ้าอันนี้ก็จะเป็นขบวนเนี่ยเจ้า นงขวัญนายกเทศมนตรีเมืองแพร่นะเจ้าปลัดเทศบาลนายเจนิพิษลาประเสริฐนะเจ้าเทศบาลเมืองแพร่เจ้าสำหรับวันนี้รูปแบบขบวนแห่ได้สื่อถึงความหมายความสำคัญอันดีที่มีมาตั้งแต่โบราณในสมัยเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์เจ้าผู้ครองนคร เมืองแพร่เจ้า
ตบมือกำลั
อ่า ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะเจ้าหัวหน้าส่วนนะเจ้าแล้วก็
งขบวนต่อไปครับเต้
ผู้อำนวยการสถานศึกษาเจ้าสำหรับขบวนแห่ของเทศบาลเมืองแพร่นะเจ้าผ้าห่มพระธาตุนำผ้าห่มผ้าตาเงินนะเจ้า ซึ่งมีความยาว สี่สิบห้า เมตรนะเจ้าซึ่งจะนำขึ้นไปห่มองค์พระธาตุช่อแฮนะเพื่อเป็นสิริมงคลและติดตามนะเจ้าขบวนของเทศบาลเมืองแพร่นั่นก็คือเครื่องสักการะนะเจ้า
นะครับ
เจ้าซึ่ง
ขบวนต่อมาด้วยนะครับ
ซึ่งนำโดยนะเจ้าพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลตึงหมดสิบแปดชุมชนขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนเครื่องสักการะจากเทศบาลเมืองแพร่นะเจ้าพี่น้องนะเจ้าจากพี่น้องอ่าเมืองแพร่แห่ตุงหลวงเมืองแพร่เป็นเมืองแห่งตุงนะเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองและเป็นความ
ใจครับ
เป็นขบวนเครื่องสักการะนะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็ภาคีเครือข่าย
จักแกะสลักงามล้ำกาประชาคมเข้มแข็งเมืองแห่งวัฒนธรรมเกษตรกรรมนำชุมชนเจ้า
และขบวนที่ตามนั้นเป็นขบวนเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ดอกต้นเพิ่งต้นเตียนขบวนจูงใจ
เจ้า
เป็นขบวนตุงมงคลที่เป็นความหมายบ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคลเพื่อถวายไว้ในบวรพุทธศาสนาได้เข้ามากราบสักการะบูชาในงานประเพณีไหว้พระธาตุ
เจ้าน้องม่วงไทยนะเจ้าดินแดนเสรีไทยเนาะและวันนี้นะเจ้าก็มีขบวนเครื่องสักการะนะเจ้าขบวนจูงใจนะขบวนจากผู้นำนะเจ้าหัวหน้าส่วนกลางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าวันนี้มากันพร้อมเพรียง เจ้าอันนาฏการนะเจ้ามาตรการจันทนูประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดแพร่นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะเจ้ากำนันมรกตกาบัวประธานกับประธานนะเจ้ากรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอร่องกวางกำนันภาสกรหม้อกองนะเจ้าประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองการนปูกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าจากอำเภอวังชิ้น
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภอหนองม่วงไข่ครับท่านวิริยเชียงไทยพร้อมกับหัวหน้าส่วนงานราชการทุกภาคส่วนฝ่ายบริหารฝ่ายปกครอง
เจ้าผู้นำท้องถิ่น
เออ มากำตุงขึ้นแล้ว
ของดีอำเภอหนองม่วงไข่นั่นก็คือพริกพริกเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอหนองม่วงไข่